BYD Level Automotive เปิดตัว BYD M6 รถ MPV ไฟฟ้า หก ที่นั่ง ด้วยการออกแบบในสไตล์ของการใช้งานแบบครอบครัว โดยมีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ได้แก่รุ่น Dynamic นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในรุ่นท็อปนะครับ Extended นะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยออปชันของ สอง ตัวนี้ก็จะต่างกันประมาณ หนึ่งแสน บาท ซึ่งก็ได้ของที่เพิ่มมากขึ้นพอประมาณเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวเจ้า BYD M6 นะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยสองคันเนี่ยเขาเอามาโชว์นะครับ คันนี้ทำเป็นแบบเหมือนร้านขายของไปออกแคมป์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการต่อไฟนะต่อไฟ วี ทู แอล ไปใช้งานนะครับ นี่นะครับก็คือรถ เอ็ม หก นะครับ เป็นรถ BYD รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ทำเป็นเป็นเต็นท์นะ เอาเต็นท์ใส่หลังคาได้ สามารถรองรับราคาน้ำหนักได้พอประมาณเลยนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม หก นะครับ รูปร่างหน้าตาก็โอเคนะนะ ดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะมี daytime ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นเหมือนโคมแก้วนะครับ อ่าสามดวงเลยนะครับ อ่า ถือว่าโอเคเลยนะ รูปทรงเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะ ใหญ่ไปบางทีก็ขับลำบากนะครับ ก็ต้องดูการใช้งานของเราด้วยนะว่า ของเราเนี่ยใช้งานประมาณไหนนะนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ไฟท้ายก็จะเป็นเชื่อมยาวตามสไตล์ของ BYD แล้วเนี่ย เชื่อมยาวไปนู่นเลย มีเส้นเชื่อมยาวนะ นี่แล้วก็มีคำว่า อี วี ด้วยสำหรับเจ้า BYD M6 นี่นะครับ ก็ได้รับการออกแบบในสไตล์ของทางค่าย BYD นะครับ ด้านหน้าก็จะมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ด้านหลังก็จะมีการออกแบบให้ไฟเนี่ยต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เรียกว่ามีสองออปชันด้วยกันนะครับ แตกต่างกันที่ความ วิ่งนะครับ การวิ่งที่มีระยะการเดินทางที่ไกลกว่ากันนะครับ รุ่น Dynamic นะครับ จะมาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ให้ระยะทางเดินทางสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แบบ nedc นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Extended นะครับ ที่จะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงกว่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ เรียกว่าทั้งคู่นะครับเป็นแบบ Blade battery นะครับของ BYD เองนะครับ ในเรื่องการชาร์จไฟนะครับ เอ ซี นะครับชาร์จได้ เจ็ด กิโลวัตต์เท่ากันทั้ง สอง รุ่นนะครับ ส่วนในการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับรุ่น Dynamic นะครับจะชาร์จได้ที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับส่วนในรุ่น Extended นะครับจะชาร์จได้ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะครับที่จะเป็นความแตกต่างกันในการชาร์จไฟ สำหรับความแตกต่างของ สอง รุ่นนะครับ Dynamic กับ Extended นะครับถ้ามองจากภายนอกนะครับล้อและอุปกรณ์ต่างๆรอบคันเนี่ยน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแตกต่างกันที่หลังคาครับหลังคารุ่น Extended นะครับจะมี Panoramic Sunroof มาให้นะครับซึ่งเปิดไม่ได้นะเป็นแค่ม่านเปิดปิดรับแสงอย่างเดียว มาดูล้อนะนะครับล้อยางยางเป็นกิตินะครับ สอง สอง ห้า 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 สิบเจ็ด นะครับเป็นดิสเบรกหน้านะ ล้อก็จะเป็นลาย เรียกกันสีเงินแล้วก็มีสีดำเงี้ยก็มาตรฐานสำหรับรถ ทั่วๆไปเดี๋ยวนี้นะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับด้านหน้านะ อ่านี่คือด้านหลังนะครับก็ไซส์เดียวกัน สอง สอง ห้า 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 สิบเจ็ด นะครับก็เป็นล้อเหมือนกันยางกิติเหมือนกันแล้วก็ดิสเบรกหลังให้มาด้วยนะนี่นะครับด้านหลังนี่มีการบุนี้ด้วยนะ บุเป็นคล้ายๆตัวสักหลาดนะ ก็ช่วยซับเสียงไปได้พอประมาณนะครับนี่นะครับ มองตรงใต้ท้องนะเรียบนะเห็นไหมไม่มีอะไรโผล่พ้นลงมาจากตัวตัวชัสซีตรงนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเก็บงานได้เนียนอยู่พอประมาณนะครับ ไม่มีอะไรยื่นมามากมายขับขี่สบายใจนะครับสำหรับตัว battery ใต้ท้อง อ่ะดูที่เก็บของด้านหลังนะ อาจ๊ะ อ้าวเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับนี่คือพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็ไม่มากไม่มายนะครับเพราะว่าเรามีเบาะแถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เก็บของได้อีกระดับหนึ่งนะ เก็บอุปกรณ์นะเขาน่าจะอุปกรณ์ออกตรงนี้น่าจะเป็นชุดปะนะนะครับ มีได้นะครับแล้วก็พับได้ ปึ๊บเนี่ยพับ อ่าพับ ดึงปึ๊บนะดึง นะนี่นะครับ กว้างอีกพอประมาณเลยนะครับสามารถใส่ของยาวๆสูงๆได้นะนี่นะครับ ยาวไปข้างหน้าเลยไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะนะครับ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าความใหญ่บางทีก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับการใช้งานของบางคนนะพูดกันตรงๆนะครับเราต้องเลือกให้เหมาะกับเราใช้งานแล้วกันนะครับนี่เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ BYD M6 ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะเขาเป็นแบบสามแถวนะครับแบบสามแถว ดูดีกว่า นี่นะครับ ภายในของเจ้า เอ็ม หก นะนี่เบาะพับได้เรียบเลยนะครับ เบาะพับเรียบนะครับมีช่อง วางแก้วมีลำโพงนะครับมีมือจับมีช่องแอร์นะครับอ่า อย่าดึงขึ้นดีกว่า นี่ครับตัวเบาะเขานะครับตัวเบาะจะมานี้เนี่ยการก้าวขึ้นลงนะก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีบันไดนะ ก็ระดับมันยังไม่สูงพอที่ต้องมีบันไดนะผมว่าถ้ามีอาจจะเกะกะอันเนี้ยโอเคเลยนะเราก้าวขึ้นไปนั่งปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือการนั่งภายใน ดึงก่อน นี่นะครับคือเบาะหลังก็คือชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะนั่งได้สบายๆนะครับ เรานั่งตำแหน่งนี้แล้วนะเราจะมองไปเห็นไหมครับว่าจะมีช่องตรงนี้สามารถเดินไปได้ตรงนี้เป็นข้อดีของรถแบบนี้เลยนะผมว่าเพราะว่าเวลาเรามีเด็กหรือแม้ไม่ใช่เด็กเถอะเราอาจจะได้ มีภารกิจต้องมาหยิบของหลังรถอะไรเงี้ยคนด้านนี้สามารถ ข้ามมาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับไม่ต้องแบบว่าพับเบาะพับอะไรเนี้ยสามารถเดินข้ามได้เลยแล้วก็ตรงเบาะตรงนี้นะมีตัวนี้ด้วยนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับ สามารถ เรียกว่าพับเก็บแล้วก็วางแขนได้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็น หลังคาเป็นหลังคากระจกนะครับเป็นหลังคากระจกนะครับก็ กว้างจากข้างหน้ามาถึงข้างหลังเลยทีเดียวนะครับแต่ละตำแหน่งนะครับมีมือจับให้เรียบร้อยมีที่เปิดไฟนะเปิดไฟเนี่ยนะเปิดไฟเป็นไฟสีขาวด้วยนะทันสมัยนะครับช่องแอร์มาที่ตามตามแนวของหลังคานะครับช่องแอร์มาตามแนวของหลังคานะนะครับอ่านี่นะเห็นไหมผมเดินพามันนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นเลยนะครับสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนเบาะนะ เลื่อนเบาะ นี่นะครับ นี่นะครับก็ถือว่า เออเป็นไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะ ไซส์ที่ไม่ใหญ่มากแต่ผมว่าพอดีกับการใช้งานในครอบครัวเริ่มต้นแล้วกันนะครับถ้าครอบครัวใหญ่ก็ต้องใช้ใหญ่กว่านี้ซึ่งเขาก็มีนะครับเขามีทุกไซส์นะครับเอาเป็นว่าไซส์ประมาณนี้เหมาะกับการใช้งานครอบครัวเล็กๆแล้วก็เดินทางกันสักสี่คนห้าคนนะผมว่านะครับนี่ตรงนี้ก็มีจุดชาร์จต่างๆให้นะครับนี่จุดชาร์จต่างๆให้นะครับ ตัวปรับพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวช่องมาจากตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าคอนโซลหน้าก็ดูเรียบๆตามสไตล์ของผม BYD นะครับตกแต่งด้วยวัสดุคล้ายๆลายไม้นะครับลายไม้แล้วก็มีขอบด้วยคล้ายๆอลูมิเนียมครับสวยงามนะครับ พวงมาลัยก็จะคล้ายๆกันนะเป็นเรียกว่าพวงมาลัยสากลแล้วกันนะครับมีปุ่มกดต่างๆอยู่ซ้ายขวานะครับก็สามารถควบคุมต่างๆได้เบื้องต้นนะครับหน้าจอก็นี่ประมาณนี้นะครับ หน้าจอเอกลักษณ์ของเขาก็คือนี่ เอกลักษณ์ของ BYD คือหน้าจออย่างนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าแม่มันก็แค่ลูกเล่นแต่ผมว่ามีไว้มันก็ดีนะนะครับมันสามารถพลิกหน้าจอแล้วก็สามารถทำให้เราใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องแอร์ตรงนี้เป็นที่วางโทรศัพท์มีสองสองช่องเลย ที่วางแก้วนะครับแล้วก็หัวเกียร์นี้ก็คือดูคล้ายเครื่องบินเหมือนกันนะนะครับแล้วก็มี พี อาร์ เอ็น ดี เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็ปุ่มปรับต่างๆปุ่มโหมดนะครับปุ่มปรับอุปกรณ์ต่างๆก็ตรงนี้ก็มีให้นะครับอ่าเรียกว่า โอเคเลยนะครับสำหรับเจ้า BYD M6 นะครับ กว้างขวางพอประมาณนะครับสำหรับภายใน เบาะแถวนี้นะเป็นอัตโนมือนะครับปรับมือเลื่อนตรงนี้ดึงตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับแล้วก็ปรับพับตรงนี้เป็นมือนะครับเน้นการใช้งานแบบมือทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ อ่านี่ ถ้าเราเป็นผู้ขับเราต้องขึ้นฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้เราดูจากข้างหลังใช่ไหมอุปกรณ์อุปกรณ์นะ ก็เป็นพลาสติกนะพลาสติกทั่วๆไปนะครับทำลาย texture คล้ายๆหนังนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนี่มีการเล่นขอบนะครับ แล้วก็ตกแต่งคล้ายๆทำเป็นเหมือนลายไม้นะ ไม่บุนุ่มนะ เป็นพลาสติก ไม่บุนุ่มอ่า ตรงนี้ก็เป็นงองแงงงองแงกธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ มีไฟให้ไฟขาวด้วยนะ ไฟขาวมีที่กระจกให้ด้วยนะครับ มีให้นะครับ มีให้นะครับ นี่ตรงนี้คือตัวเปิดปิดนี่นะครับ สามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าด้านหน้า ด้านหน้าที่เรามานั่งนี่ก็ถือว่ากว้างใช้ได้อยู่นะนะเบาะผู้ขับขี่เป็นไฟฟ้านี่นะครับ เป็นไฟฟ้าเลื่อนได้ด้วยไฟฟ้าอ่าเลื่อนไฟฟ้าปรับด้วยไฟฟ้านะครับอ่าปรับด้วยไฟฟ้านะครับ นี่นะครับพวงมาลัยปรับตรงนี้นี่นะครับ นี่พวงมาลัยปรับได้ ดึงเข้าดึงออกบนล่างได้นะครับ โดยใช้ก้านข้างใต้นี้นะครับก้านข้างใต้นี้เนี่ยใต้ใต้เนี่ยอ่านี่นะครับก็เออใช้ได้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ผมว่ากำลังดีตรงนี้คือที่เก็บของซึ่งก็กว้างเหมือนกันนะครับ กว้างเหมือนกันนี่นะครับปึ๊บอ่าเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าก็เป็นไฟฟ้า แต่ด้านหลังเป็นอัตโนมือทั้งหมดนะครับ เบาะนี้เป็นไฟฟ้านะครับอ่าอยู่ข้างๆเนี้ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนี่ยอ่ะเลื่อนเลื่อนอ่าฮะเลื่อนนะครับพับได้เลื่อนได้นะครับ นี่นะครับหน้าปงหน้าปัดเขาก็มาตรฐานเขาแหละนะครับ มีหน้าจอเป็นเข็มนะครับ วัดรอบวัดรอบวัดความเร็วนะครับ แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับก็ Build Your Dream ก็ยังใช้อยู่นะนะครับสำหรับสโลแกนนี้นะครับ นี่ที่ชอบก็คือนี่แหละ หน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับ นี่นะครับปรับเปลี่ยนนะครับได้นะครับ แล้วก็ลื่นมือดีนะครับลื่นมือดีนะครับ ฟังก์ชันก็ BYD นั่นแหละนะครับ ผมว่าก็คงไม่ใช่มีอะไรมากไปกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือมีเหมือนกับรุ่นก่อนๆแหละนะครับ ใช้งานได้ลื่นมือดีนะครับ นี่พวก cruise control ต่างๆ มีตรงนี้รักษาระยะห่างมีให้ด้วยนี่นะครับ แล้วก็ปรับเครื่องเสียงอยู่นี้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะเออถือว่าเจ้า เอ็ม หก ก็เป็นรถสไตล์ MPV ที่ไม่ใหญ่มากนัก ก็ถือว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมีคันดำนะเขาต่อเป็น วี ทู แอล ไว้ให้แล้วเขาเอาไปใช้กับร้านที่ทำเครื่องน้ำปั่นผลไม้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ใช้ วี ทู แอล อยู่นะ นี่ตัวนี้นะ แล้วเขาลากไฟไปที่เครื่องปั่นผลไม้ตรงนู้นนะครับสามารถใช้งานได้นะครับ เป็นดึงไฟตัวรถไปใช้งานที่นู่นนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ทำเหมือนแต่งเหมือนการเดินทางสีดำข้างในเหมือนกันนะครับ BYD M หก นะครับ นี่นะครับ เปิดปื๊ดนะตอนแรกก็คิดว่ามันมันไม่มีอะไรนะครับ นี่จุดแรกเลยนะ นี่มีตัวนี้ให้ เป็นโช้คให้นะครับ แล้วก็พบกับความกว้างและขวางมาก ซึ่งพอเห็นปั๊บ แน่นอนครับ ต้องมีคนไปทำ trunk ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร กล่องเก็บของเนี่ย มาขายแน่นอนนะทำเป็นสัดส่วนเนี่ยผมว่าได้เยอะเลย แต่ตรงนี้ต้องไปลองดูนะว่ามันจะเกี่ยวกับการระบายความร้อนอะไรหรือเปล่านะนี่ครับกว้างมากแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ ก็เรียนอยู่ชิด ขอบเรียบร้อยนะครับ สามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพวก หม้อน้ำพวกแผงรังผึ้งแอร์นะนะครับ ลงไปก็เป็นเส้นทางของปลั๊กไฟพวก ต่างๆ มอเตอร์ converter ต่างๆเนี่ยนะอยู่นี่นะครับนี่นะครับเพลาขับอยู่นี่ขับล้อหน้านะนี่นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องมอเตอร์ เรียกว่าห้องมอเตอร์ของเจ้า BYD M6 นะครับ นี่เรียบร้อยอยู่นะ นี่เรียบร้อยอยู่ นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับของเจ้า
อืมนะครับ
BYD M6 นะครับสนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมรถคันจริงๆได้ที่โชว์รูม BYD ทั่วประเทศครับ